งานเข้าอีกแล้ว ตามหาลูกบอลจะเจอหรือเปล่า ลุย พ่อบ่เนาะ ปลาเขา อะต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 า อืม มาดูกันว่าจะตามหาเจอหรือเปล่าลูกบอลลูกบอล ปลาข้าว เออ จ้า ข้าวท่วมหัวเลย เออ ตึงตึงแตงตึงแตง เออ ตายแล้วได้แล้วได้แล้ว อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ นอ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  อะไร อือ นะนี่นะ นะนี่นะ อยู่ไหนเนาะ ต้นแก่ละ มีหรือเปล่าแถวนี้ เรียบร้อย พ่อบ่นอ อยู่ไหนเนาะ โอ้ เออ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห ออกท่วมหัว โอ้ โอ้ ข้าวท่วมหัว อยู่ไสละบาดเนี่ย โอ้นี่โอ้โหโหโห มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ นี่ อู้ โอ้โห